สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการมีหุ่นที่ดีนั้นมีความสำคัญอย่างไร มีความสำคัญมากแค่ไหน เพื่อนๆหลายคนที่อยากจะมีหุ่นดี อยากจะมีรูปร่างที่ดี วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะเพื่อนๆ ว่าการที่มีหุ่นดีนั้น รูปร่างที่ดีนั้น เป็นประตูด่านแรกเลยที่คนจะมองเข้ามาหาเราหรือว่ามาทำความรู้จักกับเรา ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วการที่เรามีรูปร่างที่ดีนะคะ ก็จะมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็จะมีโอกาสที่ดีต่างๆนั้นเข้ามาหาเราอย่างแน่นอน แต่ประเด็นสำคัญการที่จะมีรูปร่างที่ดีหรือทำให้เรามีหุ่นที่ดีนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะคะ <laughs> ต้องอาศัยความมีวินัย น้องท็อปก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า การที่เราจะลดน้ำหนักหรือใครหลายคนที่อยากที่จะลดน้ำหนักทำมาหลายวิธีแล้วทำมาวิธีที่ 1 2 3 4 5 จนเหนื่อยแล้วตอนนี้แต่ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการนะคะ วันนี้น้องท็อปจะมาคุยว่าเราควรทำอย่างไรเป็นวิธีที่ง่ายและก็ทุกคนก็สามารถทำได้เลย และน้องท็อปก็ใช้วิธีนี้โดยตลอดและมันได้ผล นั่นก็คือการที่เรารับประทานอาหารนะคะเพื่อนๆ เราต้องรับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อเลย ก็คือเช้า เที่ยง และก็เย็น ทานให้ครบ 3 มื้อเลยค่ะ เพื่อที่ร่างกายของเรานั้นจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนด้วย และก็เราก็จะไม่มีการเหวี่ยงทางอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายเขาได้รับสารอาหารเข้าไปครบ 3 ช่วงเวลานั่นเอง วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สามารถที่จะเริ่มได้เลย โดยที่ไม่ต้องหาแรงจูงใจหรือว่า <laughs> อะไรที่จะมาทำให้เราบอกว่าฉันต้องทำให้ได้ วิธีนี้ทุกคนสามารถทำได้เลย เป็นวิธีที่ง่ายมากแล้วก็ได้ผลนะคะเพื่อนๆ มันสามารถทำได้เลย แล้วก็สังเกตตัวเองได้เลย แล้วก็น้องว่าวิธีนี้ทำมานานแล้วนะ น้องท็อปทำวิธีนี้มาตลอด แล้วก็ผลลัพธ์คือโอเค ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและทุกคนสามารถทำได้เลย ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะเพื่อนๆ มันอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเราเลย ลองดูนะคะ น้องท็อปเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้สำหรับวันนี้ทานข้าวให้อร่อยทุกๆท่านค่ะ มีความสุข สวัสดีค่ะ